เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
อ่ะเรามาต่อกันที่ข้อ 7 เนาะ เมื่อกี้ข้อ 6 เราบอกว่า please have a seat เนาะเชิญนั่ง เดวิดบอก thank you คราวนี้ interview เนี่ยเขาถามอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่เดวิดตอบมาว่า I just got my bachelor's degree in marketing from the University of Toronto last June. อ่ะคำว่า bachelor's degree คือปริญญาตรี In marketing ก็คือ marketing ไงเนาะแบบด้าน marketing ก็คือฉันอะจบปริญญาตรีด้าน marketing จาก University of Toronto ก็คือแค่เป็นชื่อมหาลัยอะมหาลัย Toronto last June ก็คือมิถุนาที่แล้ว คราวนี้เรามาดู choice ว่า เอ้ย เราควรจะถามอะไร เดวิดถึงได้ตอบมาแบบนี้ข้อ 7 ข้อแรก Who are you? คุณคือใคร ข้อที่ 2 What should you do? คุณควรทำอะไร Should แปลว่าควรเนาะ คุณควรทำอะไร แล้วก็ข้อที่ 3 Are you David Scott? คุณคือเดวิดสกอตหรือเปล่า ข้อที่ 4 Where did you grow up? Grow up ก็คือเติบโตเนาะ ก็คือประมาณว่า คุณเติบโตที่ไหน เหมือนแบบตอนเด็กๆคุณอยู่ที่ไหนอ่ะคุณไปแบบโตมาจากที่ไหนประมาณนี้ แล้วก็ข้อที่ 5 Could you tell me briefly about yourself? Briefly ก็คือโดยย่อ ก็คือคุณพูดอะไรถึงตัวเอง คุณพูดถึงตัวเองโดยพูดเกี่ยวกับตัวเอง โดยย่อๆให้ฉันฟังหน่อยได้ไหม ให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมอ่ะคราวนี้เรามาดูว่าเราควรจะถามว่าอะไรเนาะ อันนี้เป็นประโยคคำถามหมดเลยมี question mark หมดเลย แล้วก็อย่างที่พี่บอกไปเนาะ ขึ้นต้นด้วย WH word ขึ้นต้นด้วย verb to be อย่างนี้ WH word เหมือนกันอ๋ออันนี้มีอีกแบบนึงก็คือขึ้นต้นด้วย verb ช่วยเนาะ should will could can อย่างนี้ อ่ะ ข้อ 7 เดวิดเนี่ยตอบมาว่าฉันน่ะได้ปริญญาตรีในสาขา Marketing มาจาก University นี้เมื่อมิถุนาที่แล้ว คนสัมภาษณ์เขาควรจะถามว่าอะไร ข้อแรกคุณคือใคร ก็คงไม่เนาะถ้าถามว่าคุณคือใคร แล้วบอกว่าฉันจบการศึกษามาจากที่นี่ ถ้าถามว่า who are you เราควรจะบอกว่า oh I am David Scott อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นไม่ใช่ ข้อที่ 2 what should you do คุณควรทำอะไร What should you do เดวิดเขาก็คงไม่จะตอบมาเป็นแบบนี้เนาะว่าคุณควรทำอะไร เออฉันจบปริญญาตรีมาจากตรงนี้คือเหมือนตอบไม่ตรงคำถามเลยอะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เนาะข้อที่ 3 Are you David Scott ถ้าเราถามว่าเออคุณคือเดวิดสกอตหรือเปล่าคำตอบที่เราควรได้คือใช่หรือไม่ใช่เนาะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเขาเพิ่งจะถามไปเองตอนอันแรกอะ Are you David Scott เขาก็เพิ่งจะถามไปตั้งแต่แรกเขาคงไม่ถามซ้ำอะเนาะเพราะฉะนั้นก็ตัดทิ้ง ข้อที่ 4 Where did you grow up คุณโตมาจากที่ไหน ข้อนี้เนี่ยเป็นไปได้เนาะที่คนสัมภาษณ์จะถาม แต่เรามาดูข้อที่ 5 ก่อน Could you tell me briefly about yourself? คุณพูดอะไรเกี่ยวกับตัวเองโดยย่อให้ฉันฟังหน่อยได้ไหม อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ที่คนสัมภาษณ์จะถามเนาะ แล้วเดวิดตอบมาว่า ฉันอะจบปริญญาตรีมาจากสาขานี่นี่นี่จากมหาลัยนี่นี่นี่เมื่อตอนมิถุนาที่แล้ว เราควรจะถามว่าอะไรระหว่างข้อนี้กับข้อนี้ ข้อแรกคุณเติบโตที่ไหน ข้อที่ 2 บอกประวัติโดยย่อเกี่ยวกับคุณให้หน่อย ไอ้ข้อแรกเนี่ย คุณเติบโตที่ไหน คือเราควรจะบอกว่า oh I grow up ที่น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 ะ เราไม่ควรจะบอกเนาะว่าแบบ เออ ฉันจบปริญญาตรีมาจากตรงนี้ เขาไม่ได้ถามว่าจบอยู่ที่ไหน เขาถามว่าเติบโตมาจากที่ไหน แต่ข้อนี้ถ้าเราบอกว่าแบบ เออ พูดโดยย่อเกี่ยวกับตัวเองให้หน่อย อันนี้มันแบบค่อนข้างจะเปิดกว้างเนาะ ไม่ได้ specific ว่าจะพูดถึงเรื่องอะไร แล้วก็เดวิดก็เลือกเองว่าเขาจะพูดถึงว่า อ๋อ เขาว่าเพิ่งจบปริญญาตรีมานะ เกี่ยวกับด้าน marketing เพราะฉะนั้นถ้าวัดแล้วอ่ะสองข้อเนี้ย ข้อ 5 ดูจากเป็นไปได้มากกว่า เนาะอ่ะ คราวนี้มาสรุปกันสำหรับข้อ 7 พี่เคยบอกนะว่าประโยคก่อนหน้ากับประโยคข้างหลังอ่ะมันจะช่วย แต่ในข้อนี้ประโยคที่ช่วยอ่ะคือประโยคข้างหลังเลย ที่เกี่ยวโยงกับสิ่งที่เราต้องตอบเนาะแล้วก็เป็นประโยคเดี่ยวๆเลย เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะเป็นประโยคคำถาม ซึ่งใน choice ก็เป็นประโยคคำถามทั้งหมด แต่ว่าเราก็ดูว่าเขาอะตอบมาว่าอะไรคำถามไหนที่มันควรจะคู่กับคำตอบนั้นอะแล้วก็ตัดตัดออกไป อย่างที่พี่ทำเมื่อกี้เนาะคือตัดออกไปว่าคุณคือใคร เพราะว่าเขาก็ตอบไม่ได้ตอบว่าฉันเป็นใครอะตอบว่าฉันจบมาจากที่นี่นี่นี่ฉะนั้นก็ตัดตัดตัดเหลือ2 choice ถูกไหมก็คือ 4 กับ 5 แล้วก็ เรามาดูว่าเปรียบเทียบแค่ 2 อันอะอันไหนที่ดูดีกว่าก็คืออันนี้เนาะ Could you tell me briefly about yourself? ก็ฉันจบมาจากที่นี่นี่นี่ ดูจะเข้ามากที่สุดก็เลยตอบข้อนี้ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้อย่างนี้ รู้อย่างนี้แล้วก็ดูคลิปความรู้ดีๆก่อนใครเลยนะคะ